มาดามครับอยากเจิดจรัสในวงการอสังหาเนี่ยต้องทำไงบ้างครับ
ก่อนอื่นเลยนะ การที่จะเจิดจรัสนะคะ ก็คือการที่มีแสงใช่ป่ะเราเนี่ยก็ต้องมั่นใจในตัวเองก่อนนะว่าถ้าเราเข้ามาวงการนี้เราต้องเด่นเราต้องดังแล้วเราต้องปังแน่นอนเราต้องแบบเหมือนแบบพลิกชีวิตเลยคือแบบว่ามาจากศูนย์กูก็จะไป100
ครับผม ครับมาดาม มาดาม ครับ
ล้านกูจะไปพันล้านเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนรวยในวงการเนี่ยโคตรเยอะแล้วจะบอกให้นะ เดี๋ยวนี้คนรวยที่เขามาบอกเคล็ดลับการทำอสังหาจากศูนย์ไป100
ครับ
ล้านเนี่ยมีเพียบเลยและที่สำคัญมันทำได้จริงเพียงแต่ว่าเราอ่ะจะต้องโคตรมั่นใจในตัวเอง
ครับ แต่ อันนี้อันแรกเลยนะต้องมั่นใจก่อน
ใช่
แล้วที่มาดามแบบเริ่มรู้จักคนเยอะๆอย่างนี้ทำไงต่อครับผม
อันดับแรกเราก็ต้องทำผลงาน จะไปคุยกับยอดฟอหลักแสนหลักล้านเนี่ย คุณมีอะไรไปแลกกับเขาหรือเปล่า
ครับผม
ดังนั้นก่อนอื่นเลยเราต้องสร้างผลงานให้กับตัวเอง ลงมือทำในพื้นที่เงียบๆก่อนก็ได้เราสร้างผลงานแล้วค่อยๆแบบทำ
ครับ
personal branding ตัวเองขึ้นมาว่าเฮ้ยฉันเริ่มต้นอาจจะทำจากนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เริ่มทำเลย วันเนี้ยสามารถลงมือทำได้ทันที
พอทำปุ๊บยิ่งทำไปเรื่อยๆมันจะยิ่งมี connection เรื่อยๆใช่ไหมครับมาดาม
ใช่ยิ่งแบบเรามีผลงานคนก็อาจจะเริ่มจากปากต่อปากรวมไปถึงการตลาดออนไลน์เดี๋ยวนี้ที่มีทั้งออนไลน์ออฟไลน์เนี่ยทำได้หมดทุกช่องทางเลยนะ
ครับ ครับผม ครับ ใครแบบยังไม่กล้ายังแบบไม่เก่งอะไรเงี้ยมาดามจับมือทำได้ไหมครับ
ตอนนี้แม่ดามมีคอร์สส่วนตัวคือสอนแบบจับมือทำนะคะ
ครับ อ่า
เป็นคอร์ส private ที่แม่ดามสามารถบอกคุณได้เลยว่าวันนี้คุณอยากเริ่มจากจุดที่เป็นศูนย์หรือว่าตอนนี้คุณมีทุนอยู่แล้ว
ครับ ครับ
คุณมีอะไรอยู่แล้ว สามารถเริ่มจากจุดที่คุณอยู่ตอนนี้ได้เลย
ครับ